สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้านางสิมากู้ไอ้หัวบอนจ้ะพี่น้อง มากู้บอนเพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้ว ใส่ถุงมือก่อน เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ บอนกับ บอนสีกะ อัน แห้งเหี่ยวลง ถืกอันอากาศเย็นค่ะพี่น้อง มันหนาว หนาวมาสองสามมื้อ ยุบลงหมดนะคะ มื้อนี้ป้านางก็เลยเห็นแดดออกก็เลยฟ้าวกู้ค่ะพี่น้อง กู้ไปไว้ในที่ร่มจ้ะ เอาเตอะ กู้เอาหัวมันไปไว้ถ้าปลูกปีหน้า หมดหนาวแล้วก็จั่งเอาลงใหม่ เอาลงปลูกใหม่จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นบอนสี จำชื่อบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันหลายสายพันธุ์ นี่ค่ะพี่น้อง หัวใหญ่ดีอยู่ จำชื่อบ่ได้ก็สิเอาอันไว้คาอันใบมันนี่ล่ะค่ะ นี่ เฮ้ย เป็นของอัน โอ้ย เสียงดังจักหน่อยเด้อ ข้างบ้านเพิ่นเปิดเครื่องตัดหญ้าแหม ก็เลยเสียงดังอื้ออื้ออยู่พี่น้อง ขออภัยหลายๆ เด้อคันเสียงดัง นี่ สิเอาคาไว้จั่งซี้ค่ะนี่ คาไว้เนาะ จั่งสิจำได้ว่าเป็นสายพันธุ์หยัง เพราะว่ามันหลายสายพันธุ์ หมู่นี่ ปนเปกันหมู่นี่จ้ะ พุ้นน่ะ หลายพันธุ์ค่ะพี่น้อง พุ้น นี่ เอามาหว่านลงไว้มันก็ออกมา บ่ได้ตั้งใจปลูกดอก เอาหว่านใต้อันในต้นไม้ใหญ่นี่ นี่ เอาใส่อันไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะ เอาหัวมันมาหว่านลงไว้ มันก็ออกมา ที่นี่ก็หน้าหนาวมาแล้วก็ยุบลง คือบ่ได้ปลูกใส่กระถางแหมค่ะพี่น้อง โอ้ย หัวบ่ใหญ่อันนี้ แล้วอันนี้สิใหญ่บ่นี่ นี่มันเป็นพันธุ์อีหยังบุค่ะพี่น้องนะ นี่ป้านางก็จำบ่ได้ นี่จ้ะ ใบเพิ่นน่ะ สีชมพูเด้ อันขอบสีเขียว มันหลายสายพันธุ์แหมค่ะ ก็สิจำบ่ได้นั่นน่ะ ปลูกใต้ต้นไม้ที่เดียวกัน นี่หัว หัวก็ใหญ่ดีอยู่ดอก ถอนไป ไว้ในร่มไม้ ไว้ในที่ร่ม แล้วก็ผึ่งร่มไว้ในใต้บ้าน ในใต้เล้าข้าว แล้วหมดหนาวจั่งสิเอาลงใหม่ คันเอาไว้ก็ตายคือเก่าค่ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวคัก อากาศเย็นคัก โอ้ย หัวบักใหญ่หนึ่งหั่นน่ะ พุ้นน่ะ เฮ็ดโคตรโลดอยู่ นี่พันธุ์อีหยังนี่ โอ้ เงินไหลนองตัวนี้ เอ้า เคยบ่ค่ะพี่น้อง กู้ <laughs> ปีกายบ่ได้กู้ มันก็ตายไปนำ มันตายอยู่ในเน่าอยู่ในดินนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ทีนี้ปีนี้ก็เลยสิกู้ไว้ เอาไว้ที่ร่ม ถึงเวลาค่อยเอา หัวมันแห้งแล้วค่อยเอาลงมาดินใหม่ หัวก็ใหญ่ดีอยู่ดอก พุ้น หลายค่ะพี่น้อง พุ้น โอ้ย อันนี้เหง้าบักใหญ่เด้ เดี๋ยวสิเบิ่งว่าเหง้าใหญ่ๆ หัวสิใหญ่ส่ำใด พุ้นน่ะ หัวใหญ่ดีอยู่เด้เนาะ พันธุ์สีชมพูน่ะ งามงามเด้ ตอนมันเป็นใบบ่ทันวายนั่น เบิ่งอันนี้เด้อ เหง้าใหญ่ๆ งามๆ นี่สิ หัวสิใหญ่ส่ำใดเด้อจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ หัวบ่ หัวก็ใหญ่เติบอยู่พุ้น อ่ะ กู้ใส่กันไปไว้ เอา ขาดซ้ำ หัวใหญ่เติบอยู่เด้เนาะ พี่ ตั้งเหง้าใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งเหง้านั่นกันนะ เหง้าใหญ่ๆ นั่น เดี๋ยวเอาเหง้าใหญ่ๆ ให้เบิ่งก่อน ว่าเหง้าใหญ่ๆ มันสิใหญ่ส่ำใด หัวมันนี่ นี่ พุ้นน่ะ กระเทียมป่าก็ออกพุ้น กระเทียมป่าก็ออกมาเต็มแล้ว แต่ว่าบอนนี่มันหนาว มันทนหนาวบ่ได้ หน้าหนาวกระเทียมป่าก็ออก โอ้ย มันต้องเอาอันนั้นมา เอาเสียมมางัดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พุ้นพี่น้องเบิ่งแหน่ หัวบักใหญ่เลยพุ้น อันนี้เป็นพันธุ์อันก้านดำอีหยังอันไหมคะ นั่น นั่น ใบอันบ่ อันนี้สายพันธุ์อันอีหยังก็ล่ะ ก้านดำน่ะ นี่ละ จำชื่อบ่ค่อยได้ ไปเอาเสียมมางัดเอาดอกจ้ะพี่น้องพุ้น เหลือตั้งหลาย ไปเอาเสียมก่อนเด้อ เอาเสียมมางัดเอา อันนี้มันงัดยากนี่ นี่พี่น้อง หม่องนี้แฮงหลายคักเบิ่น พุ้นน่ะ นี่แต่เหง้าใหญ่ๆ นี่ก็สารพัดสายพันธุ์ หลายสายพันธุ์คือกันค่ะ ใต้ฮ่มไม้ฮ่มนี่ สิเอาเสียมขุดแล้วบาดนี้นี่ เอาเสียมงัดเอา แล้วก็จั่งเก็บเอาทีเดียวนะคะ พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนเด้อ เอาเสียมงัดไว้ง่ายกว่ากัน งัดแล้วก็สั่นเอาเลยบาดทีนี้ โอ้ย หัวใหญ่คักแท้นี่แหม เพิ่งในเฮ็ดโคโลอยู่ เอาไว้พี้ซะก่อน เดี๋ยวจั่งเก็บเรียบเรียง นี่หัวบักใหญ่หนึ่ง ปัดทีโท ใหญ่คักใหญ่ดีแท้ นี่สายพันธุ์หยังหัวใหญ่แท้ โอ้ เงินไหลนองทองไหลมา ถิ่มไปไว้พุ้นก่อน ป๊าด หัวใหญ่แท้ พวกนี้พี่น้อง หัวใหญ่คักพุ้นน่ะ กำลังออกหน่อ หัวใหญ่โพดใหญ่โพดแท้นี่ นะ ยังเก็บใส่ลังใส่กล่องเนาะ โอ้ย ดินก็เปียกเปียก นี่ล่ะ ฝนตกหลายมื้อ ก็เลยหนาว อากาศก็หนาวพร้อม ฝนก็เลยยุบลง แต่หัวใหญ่ๆ หม่องนี้ ใต้ฮ่มไม้ฮ่มนี่มีแต่หัวใหญ่ๆ นี่สายพันธุ์หยังนี่ โอ้ย อันลายๆ นี่ หยังบุ จำบ่ได้ หลายสายพันธุ์ปนกันร่วมกัน เหง้าพุ้นน่ะ เบิ่งเด้พี่น้อง หัวแหม หัวบักหลายเลย เหง้าใหญ่กับหัวใหญ่ หลายขนาดพุ้น เป็นกอ นี่ล่ะ นี่ อันนี้แหมพุ้นน่ะ ยังอีกหลายเด้พุ้นน่ะ พี่น้องพุ้น อีกหลายเลยพุ้นน่ะ มันก็สิเอาอันเสียมมางัด งัดเอาฟ้าวกู้มันแล้วก่อน ค่ำแล้ว แดดก็หมดแล้วอะ หมดแดดแล้ว แม่ หัวนี่แม่พี่น้องเบิ่งแหน่ แต่สะออนแท้ บอนมีแต่หัวใหญ่ๆ สายพันธุ์อันอิหยังนี่ ป่าก้านดำอะไรนั่นแหละ หลายหลาย ปีนี้กู้หัวบอนเด้อพี่น้อง เผือก ปีกายนี่ข้อยกู้เผือก ปีนี้เอาบอนมาลงแทนเผือก ก็กู้หัวเผือก เอ้ย ก็กู้หัวบอนอีก นี่นะ นี่สายพันธุ์อีหยังนี่ นี่สีชมพู นี่ จำบ่ได้จักสายพันธุ์ดอก บ่ต้องเบิ่งดอก ฟ้าวกู้ก่อน เดี๋ยวไปเอาเสียมมางัดอีกก่อน พุ้นน่ะ ทางนี้ก็ได้ ล้มระเนระนาดอยู่พุ้น มันยุบลงหมดนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ หัวแหม พุ้น ยุบลงหมดแล้วล่ะ เอาเสียมมาขุดอีกก่อน ได้ละเสียมข่อยพุ้น เสียมอยู่พุ้น โอ้ หม่องนี้ขุดแล้วตัวนี้ หม่องนี้ขุดแล้ว เอายก นี่เหง้าบักใหญ่ โอ้ย หัวขาด เอา แม่ นี่พี่น้องเบิ่งเด้ แม่น ใหญ่คักใหญ่แน่แท้ มันสมบูรณ์เนาะ พี่น้องเบิ่งเด้ หัวใหญ่คัก วางไว้ก่อน โอ้ย แหมอันนี้แฮ่งใหญ่คักบาดนี้ โอ้ข่อยสะออนเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งนี่ แหม เต็มฝ่ามือข่อยเอาโลด บ่แม่นเต็มดอกล้นฝ่ามือเลย หัวใหญ่คักหลาย นี่น่ะ เห็นล่ะ พู้นน่ะหัวนี่ก็ได้ อันนี้บ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวเสียมมาขุดอีกก่อน คันบ่ขุดมันก็ขาด ต้องเอาเสียมงัดก่อน ยังอีกหลายพู้นน่ะ เต็มไต้ห่มไม้อยู่พู้นน่ะ เอาเสียมงัดก่อนเด้อ เก็บใส่ลังก่อนบาดทีนี้ เพราะว่าต้องเอาเข้าไปเพิงในบ้าน ในร่ม เพราะว่าหยังว่าติฝนสิตก ฝนสิตกใส่มันสิล้างสิเปียก เดี๋ยวจั่งไปคัด ให้มันเหี่ยวจักหน่อยก่อน ให้มันใบมันยุบหมดก่อน แล้วไปคัดหัวออกเป็นสายพันธุ์ เนี่ยออกหน่อสางหลางอยู่พู้น สายพันธุ์หยังก็เอารวมกันไปก่อนค่ะพี่น้อง ยามปลูกก็ปลูก เห็นใบแล้วจั่ง ฮู้ว่าเป็นพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใด คันบ่เห็นใบก็บ่ฮู้ เพราะว่าหัวมันคือกันเนาะ เอาใส่ลังไปก่อนค่ะ มีแต่หัวใหญ่เด้ ตรงนี้ นะ ได้ประมาณจักสองลังอยู่ ตรงนี้แฮ่งหัวใหญ่คัก พู้นน่ะ เอา ฝนก็เริ่มรินปอยๆ มาแล้ว ปอกแปกปอกแปกมาแล้วนั่น เห็นบ่ ค่ำมา ฝนสิตกหมดคืนได้มื้อแลง นี่พี่น้อง เหง้าใหญ่ หัวก็ใหญ่ สมบูรณ์หลาย อ้าว นี่ดิ อันหนึ่งแม่งอยู่ในนี่ โอ้ย คันดึงก็สิขาด โอ้ โอ้ ไหลลงนี่ พุ้นซุมหนึ่ง เอาบ่ทันหมดอยู่ เดี๋ยวไปเอาเสียมมาขุดอีกก่อน ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือป้านางก็ได้มัดไว้ เป็นพันธุ์ เป็นสายพันธุ์ไผสายพันธุ์มันนะคะ นี่ เป็นพันธุ์ เป็นพันธุ์ไว้นะคะ พันธุ์เดียวกัน มัดเดียวกันนี่นะคะ พี่น้องนะ ก็คือบอนสีที่กู้แล้วก็เอามาไว้อันใต้อันถุนบ้านนะคะ นี่เอาไว้ในโรงรถใต้ถุนบ้าน แต่ว่าตากลมไว้นะคะ พี่น้องนะ นี่เป็นมัดเป็นมัด มัดไผมัดมัน มัดละสายพันธุ์ค่ะ พี่น้องนี่นะคะ นี่ เดี๋ยวก็เอาตากไว้ เอาใส่กล่องไว้นะคะเนาะ ใส่ลังไว้ แล้วก็เดี๋ยวก็แห้งไปเองค่ะพี่น้องนี่นะคะ เป็นมัดเป็นมัด นี่ หัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวพอเขาแห้งแล้วก็ คือเอาไอ้ใบก้านเขาแห้งแล้วก็สิเหลือแต่หัวค่ะพี่น้องนะคะ เหลือแต่หัวแล้วก็สามารถเอาไปปลูกได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ปลูกได้คือกัน แต่ว่าอากาศมันเย็นเนาะค่ะ ก็เลยต้องหยุดไว้ก่อน กู้ไว้ก่อน จริงๆ ก็ปลูกได้คือกันนะคะ ก็เลยกู้ขึ้นไปไว้ ใส่ไว้ในอันที่ร่มก่อนนะคะ ให้ใบเขาแห้งก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเอาไปปลูกใหม่นะคะพี่น้อง ให้ใบเขาแห้งก่อนนะ เพราะว่าอากาศมันเย็นเย็น อากาศหนาวมากๆ เลย ถึงปลูกแล้วมันก็ชะงักคือเก่าเนาะค่ะ มันก็สิบ่งาม นี่นะคะ หลายสายพันธุ์ค่ะพี่น้องพุ้นนะ เนี่ย ใบเขานะคะ จ้า ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมนะคะ เดี๋ยวป้านางก็สิเอาใส่กล่องไว้นะคะ ใส่กล่องไว้ค่ะพี่น้อง เอาห้อยไว้ในกล่องนี่แหละค่ะ ให้มันระบายอากาศนะคะ มันถึงจะไม่เน่านะคะพี่น้อง จ้า โชคดี บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ